เห็นว่าพี่น้องของโอแต่ละพื้นที่ก็มีปัญหาเยอะโอรับฟังปัญหาก็มาแล้วโอจะ มา ถ้าโอได้เป็นนะโอก็จะก้าวไปแล้งในสภานะคะเพราะหลายๆคนตอนนี้เป็นหนี้กันหมดแล้ว จากไม่เคยเป็นหนี้นะคะ แล้วก็จน แล้วก็โดนยึดบ้านยึดรถสารพัด ปัญหาติดเบี้ยดอกสารพัดคือทุกคนเหมือนกันหมดค่ะไปทางไหนก็เหมือนกันหมดเลยจากไม่เป็นหนี้ก็เป็นหนี้นะคะจากไม่ตกงานตกงานกันหมดแล้วนะคะคือคนลำบากต้องประหยัดกันสุดๆนะคะถ้าทีนี้พอไปทางไหนคนโอแรงก็ร้องเลย แบบ ก็ตื้นตันใจนะว่าเราก็อยากให้โอได้เป็นจอซอทุกคนที่โอไปก็ให้กำลังใจโอ โอก็คิดว่าโอทำได้กันตอนนึงตอนแรกโอจะบอกพี่น้องทุกคนว่าโออาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการเมืองเลยนะคะ โออาจจะไม่ได้มีความรู้นะคะในเรื่องการเมืองแต่โอคิดว่าโอสามารถเรียนรู้พัฒนาได้ค่ะค่อยๆเรียนรู้นะคะค่อยๆฝึกโอก็คิดว่าทุกคนไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะคะไม่มีใครกินข้าวได้เป็นตั้งแต่เกิดไม่มีใครเดินเป็นตั้งแต่เกิดเราก็ต้องหัดต้องฝึกไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเรามีความพยายามนะคะใจสู้เรียนรู้พัฒนาตัวเองเราก็สามารถประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งได้และโอก็มั่นใจว่าโอสามารถเรียนรู้พัฒนาให้เก่งได้นะคะเพราะว่าหนึ่งนะคะเตโอมาลงการเมืองในตอนแรกโอบอกเลยว่าโอก็ไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองปอนขายของอย่างเดียวนะคะสร้างเนื้อสร้างตัว ป้าครอบครัวให้รอดเลี้ยงโลกเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพนักงานให้รอดแต่ โอชอบช่วยเหลือคนค่ะ โอชอบช่วยเหลือพี่น้องของโอชอบคือมันบายใจมันทำแล้วมันมีความสุขมันทำแล้วมันรู้สึกว่า เรามีคุณค่ามากนะคะโอมาจากคนธรรมดาบ้านๆคือบ้านๆเลยอยู่บ้านแบบเหมือนกันทุกคนนะคะ ป้ามาโอก็คิดอย่างโอเก็บอย่างแต่เอียดๆนะคะถ้าโอเข้าใจว่าเวลาเราเอาไม้เบียร์มันเป็นบันปือเวลาจนเป็นบันปือถ้าโอนี่โย เมื่อก่อนโอโยบนก้วนนะคะบนก้วนสไนนะคะโยบนก้วนเลยโยบนโยน้ำสังกะสีกองซีตั้งแต่เอียดๆค่ะ นี่ ก็คือก็ตั้งไว้แล้วต้องปักธงได้ค่ะบอกก็มั่นใจมากนะคะขนาดรัฐมนตรียังมั่นใจแล้วโอ้เราไม่มั่นใจได้ปืนถูกไหมคะ ค่ะ ก็ไม่มั่นใจก็ไม่ลงมาช่วยโอนะคะในจังหวัดสงขลามีแก่2เขตนะคะเขตพิเศษก็คือเขต8ชนะเทพากับ เขต9ของโอแต่ก็มั่นใจมากมากว่าโอสามารถปักธงได้ ต้องบอกพี่น้องด้วยกันว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกโอเบอร์ 10เราได้อะไรนะคะในเขตพื้นที่แต่ละตำบลหมู่บ้านนะคะหนึ่งนโยบายละเทวารอบนอกส่วนมากจะเป็นสวนยาง ปาล์มพืชเศรษฐกิจนะคะขึ้นยกแพงแน่นอนนะคะ1,000,000%เพราะก็เคยทำได้แล้วยางแพงโลละหลักร้อยและโอก็มั่นใจมากนะคะว่า ยางต้องแพงขึ้นแล้วก้นพอ ยางแพงขึ้นคนมีเบี้ยมาซื้อของนะคะมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะมันก็จะทำให้ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ปราบปรามยาเสพติดให้หมดชาติไปนะคะพี่น้องนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะปราบปรามให้หมดเลยนะคะยิงจับให้หมด <laughs> ผู้ขายผู้ผลิตและก็ผู้เสพลูกหลานเรากับรักษาเป็นผู้ป่วยนะคะบำบัด ให้ก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปนะคะถ้าลูกหลานเราเล่นยานี่คือหมดอนาคตเลยนะคะโอบอกเลยว่าหมดอนาคต นะคะจริงๆอันนี้คือเห็นมาเยอะแยะนะคะฝากกันเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าบางทีโอไปแล้งพ่อแม่ก็ร้องเลยค่ะ ปริญญาตรีนะคะการราชการ 25,000 ต่อเดือนค่ะดีไหมคะเมื่อก่อนก็ทำได้แต่15,000นี่ก็จะทำให้เป็น 25,000 เลยค่ะคือโอเคมากนะคะใครมีลูกหลานที่เรียนจบปริญญาตรีนะคะข้าราชการได้เตรียมตัวรับเบี้ย 25,000 ต่อเดือนได้เลยนะคะสำคัญมากก็เคยทำได้แล้วนะคะพรรคเพื่อไทยก็ทำได้นะคะแต่ทำให้ทุกคนมีหมอมียาโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนโอก็ลาวสักนิดนะคะ โอ ก็มาจากคนธรรมดานี่แหละโอก็จ่ายชิดโรงพยาบาลรัฐนะคะและก่อนหน้านั้นมาโอนะคะอยู่โรงพยาบาลอยู่3 เดือนเรือ นะคะโอไปเฝ้ามาโอทุกเดือนเลยทุกวันเลยอยู่ในโรงพยาบาลหาดใหญ่โอกินนอนอยู่ใต้เตียงนะคะปอกมันเป็นห้องร่วมหมดเลยนะคะต่างก้นป่วยต่างก้นฟาวนอนอยู่เกลือนหมดเลยกับกลางหมดเลยทุกวันเลยค่ะนะคะ เลือกเบอร์10เท่านั้นนะคะและก็เบอร์29เท่านั้นนะคะถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ถ้าไปเลือกเบอร์อื่นก็คือก็ทำไม่ได้แน่นอนนะคะปอนึงไม่รู้ได้เป็นรัฐบาลไหมนะคะแต่เราได้เป็นรัฐบาลเราทำได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะพี่น้องของเราจะลืมตาอาปากได้ได้ใจโยใจโยใจโยบายใจกันเข้าใจไหมคะนั่นแหละฝากพี่น้องทุกคนไว้กันนะคะ ชานิสราภูวิจิตรนะคะหรือบอสโอนะคะฉายาบอสโอนะคะผู้สมัครเพื่อไทยนะคะเขต9นะคะสงขลานะคะค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าสาเหตุในการตัดสินใจลงสมัครเลือกตั้งสสครั้งนี้มันเกิดมาจากอะไรครับมันคืออะไร
สาเหตุที่ลงสมัครเลือกตั้งนะคะก็เพราะตอนแรกนะคะโอก็ไม่ได้แบบรู้เรื่องการเมืองเยอะนะคะแต่โอชอบช่วยเหลือ ทุกคนชาวบ้านนะคะที่ลำบากยากจนนะคะ มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตั้งแต่โอยังไม่มีฐานะนะคะ มาจากตรงนี้แล้วก็โอก็คิดว่าถ้าโอได้เป็นสสเนี่ยโอสามารถช่วยเหลือพี่น้องของโอได้เยอะมาก เพราะว่าตอนนี้โอก็ช่วยเหลือตามกำลังของโอเท่านั้นเองนะคะ โอชอบด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาลงพื้นที่ได้เจอชาวบ้านเนี่ยมีความสุขแล้วก็ไม่รู้สึกฝืนตัวเองค่ะ
ทำไมถึงสังกัดเลือกพรรคเพื่อไทยครับ
เพราะว่าชอบอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นพรรคใหญ่ที่สามารถนำนโยบายของพรรคนะคะมาช่วยเหลือพี่น้องของโอได้ และเขาเคยทำได้จริงหลายๆ อย่างที่เขาทำมาได้แล้ว แล้วก็ทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้องของโอมีชีวิตที่ดีขึ้น โอเลยเลือกพรรคเพื่อไทยนะคะ นโยบายชัดเจนพรรคชัดเจน และก็ตัวโอก็มั่นใจในตัวเองมากค่ะ
หลังจากลงพื้นที่แล้วกระแสตอบรับชาวบ้านเป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับแบบดีมาก ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบคนแบบชอบพรรคเยอะด้วย แล้วก็ในตัวเราด้วย แล้วก็แบบรู้สึกแบบมีกำลังใจขึ้นเยอะว่าโอ้นี่แหละ สามารถปักธงได้ในเขต 9ค่ะ
จากการลงพื้นที่เราเห็นโอกาสในการคว้าชัยในเขต 9ยังไงบ้างครับ
คือโอเป็นคนในพื้นที่ด้วยนะคะ ในเขต 9 บ้านเกิดโออยู่ในเขต 9 ญาติพี่น้องโอมีทั้งไทยพุทธและอิสลามนะคะ ก็คือญาติพี่น้องทั้งตระกูลเลยทุกตระกูลเลยนะคะ อยู่ในเขต 9 ทั้งหมดโอก็เลยได้เปรียบตรงนี้ทั้งไทยพุทธและมุสลิม และโอสามารถเข้าหาทุกคนได้หมดไม่ว่าจะศาสนาไหนนะคะ คือโอมั่นใจว่าโอทำได้ปักธงได้แน่นอนนะคะ
ปัญหาที่ชาวบ้านสะท้อนมาตอนลงพื้นที่หาเสียงเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างเราคิดยังไงบ้างมีปัญหาอะไรบ้าง
เจอปัญหาเยอะเพราะว่าตอนนี้ไปทางไหนมีแต่คนเป็นหนี้นะคะ จากไม่เป็นหนี้ไปทางไหนมีแต่คนลำบากเดือดร้อนหมดแล้วนะคะ แล้วก็ปัญหายางพาราตกต่ำในเขตรอบนอกนะคะ ในเขต 9 ของโอนะคะ คือปัญหายางพาราเป็นหลักเลย ตอนนี้คือชาวบ้านอยากให้ยางพาราแพงขึ้นนะคะ และนโยบายชัดเจนอยู่แล้วว่ายางต้องแพงขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะพรรคเคยทำได้แล้วโลละหลักร้อย และโอมั่นใจมากคราวนี้นะคะ ถ้าทุกคนเลือกเบอร์ 10 เลือกพรรคเพื่อไทยนะคะ ยางแพงขึ้น 1,000,000%ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วก็อีกเหลือเวลาประมาณ 40 วัน มีแนวทางในการลงพื้นที่หาเสียงยังไงให้ถึงประชาชนมากที่สุด
ตอนนี้นะคะโอก็คือเวลามันเหลือน้อยนะคะ แต่โอพยายามทำตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะมาก่อนมาหลังแต่โอมั่นใจว่าโอทำได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเราตั้งใจจริง ประชาชนเขาเห็นแล้วเวลาโอเดินพื้นที่โอคือมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็อยากทำให้ได้นะคะ โอก็คิดว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับโอนะคะ
อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขต 9 บ้างครับ
โออยากให้พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนนะคะ ในเขต 9 นะคะ ให้โอกาสผู้หญิงบ้านๆคนนี้นะคะ ที่มีหัวใจจิตอาสา นะคะ แล้วก็ตั้งใจจริง อยากลงมาแก้ปัญหา อยากลงมาช่วยเหลือพี่น้องของโอด้วยใจจริงนะคะ ด้วยความตั้งใจซื่อสัตย์และกตัญญูทุกคนนะคะโอบอกเลยว่าถ้าทุกคนเลือกเบอร์10เลือกโอนะคะ สามารถเป็นที่พึ่งได้นะคะ และโอสามารถช่วยเหลือทุกคนได้แน่นอน แต่ทุกคนต้องให้โอกาสโอด้วยนะคะ ให้โอกาสผู้หญิงบ้านๆคนนี้นะคะ ตั้งใจมากนะคะ อยากขอโอกาสนะคะ ให้เลือกเบอร์10เท่านั้นค่ะ
ครับอยากเห็นอะไรในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะนี่คือครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ที่ ไม่เคยทำได้ในภาคใต้ และมันก็เป็นงานท้าทายมากสำหรับโอนะคะ และโอขอให้ทุกคนนะคะ คิดดีๆ ตัดสินใจดีๆนะคะ ถ้าอยู่เดิมๆแบบเดิมๆนะคะ เลือกเดิมๆผลลัพธ์ก็จะแบบเดิมๆนะคะ ก็คือจนกันเหมือนเดิมนะคะ8 ปีที่ผ่านมาชาวบ้านพี่น้องทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่าแย่ลงทุกอย่างนะคะ โออยากให้ทุกคนนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันพลิกประวัติศาสตร์นะคะ ในครั้งนี้ออกมาใช้สิทธิ์ไปลาออกความจน 14 พฤษภานี้ ทุกคนต้องไปลาออกความจนและเลือกพรรคเพื่อไทยและเลือกเบอร์10เท่านั้นนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้ ที่สามารถพลิกวิกฤตได้นะคะ ให้ทุกคนรอดตายรอดชีวิตอยู่ดีกินดีได้แน่นอนค่ะโอมั่นใจมากค่ะ
น้องโอสู้สู้น้องโอสู้สู้ เพื่อไทยสู้สู้เพื่อไทยสู้สู้